ไม่เป็นดังเจ้าหญิงในนิยาย ในวันนี้เธอให้สัญญา ว่าเธอจะมีฉัน รักกันตลอดในชาตินี้ อยากให้คอยเธอทบทวน เพราะก็ว่าจานี้ เรื่องราวมันอาจเปลี่ยนไป เห็นว่าในบางมุม ฉันดูไม่ดีนะ แล้วเธอยังอยากมีฉันไหม ได้คนนั้นในบางที ก็รู้ที่หวั่นไหว แล้วจะไปเกลียดไหมเธอ เมื่อฉันเองก็เป็นเหมือนคนอื่นทั่วไป ดังเจ้าหญิงในนิยาย หรือเดิมหรือเดินจากฉันไป ถ้าฉันบังเอิญไม่เป็นหนึ่งฝันเธอ ที่ในวันนี้เราเพิ่งคบกัน ก็มองแค่ส่วนดี ฉันยังมีสิ่งที่ซ่อนไว้ มันไปนานนะ รู้ตัวรู้จักใจ เราจะเป็นไงไม่รู้ละ ว่าในบางมุมฉันดูไม่ดีนะ แล้วเธอยังอยากมีฉันไหม ว่าคืนนี้นานนะ รู้ตัวรู้จักใจ แล้วเธอจะเกลียดไหมเธอ เมื่อฉันเองก็เป็นเหมือนคนอื่นทั่วไป ไม่เป็นดังเจ้าหญิงในนิยาย จะรักกัน เหมือนเดิมหรือเดินจากฉันไป ถ้าฉันไม่เองไม่เป็นหนึ่งฝันเธอ ในวันนี้เราเพิ่งคบกัน ก็มองแค่ส่วนเดียว ฉันยังมีสิ่งที่ซ่อนไว้ ว่าคบกันไปนานนาน รู้ตัวรู้จักใจ เราจะเป็นไงไม่รู้ละ วันนี้บางมุมฉันดูไม่ดีนะ แล้วจะเป็นไงไม่รู้ละ